美味しさの王国へようこそ。
กินแก้มตุ่ยตะลุยเที่ยวทราบมาว่ามีร้านโอมากาเสะเนื้อที่แสนอร่อย นิคุยามะ แบงค็อก บริการโดยเชฟชาวญี่ปุ่น คัดสรรเนื้อวากิวพรีเมียมมาปรุงอาหารในสไตล์โอมากาเสะเพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลอง มีทั้งเนื้อนำเข้าจากฮอกไกโดและออสเตรเลีย การใช้บริการที่ร้านนี้ลูกค้าต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน ร้านนี้ให้บริการโอมากาเสะเนื้อวัวมีด้วยกัน สิบ เมนูเต็มคอร์ส โดยเมนูพิเศษลูกค้าสามารถเลือกได้ตามระดับราคา และความพรีเมียมของวัตถุดิบ แต่ละเมนูเชฟให้ความใส่ใจและรังสรรค์อย่างพิถีพิถัน นิคุยามะ แบงค็อก ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด โครงการเรนฮิลชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขในช่วงธันวาคมถึงมกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดคนละ สามร้อย บาท พิเศษถ้าจองตั้งแต่ สี่ คนขึ้นไป ลูกค้าจะได้รับส่วนลดคนละ สามร้อย บาท และค่าเครื่องดื่มอีกคนละ สามร้อย บาท จากประสบการณ์ที่ได้ลิ้มลองอาหารแต่ละเมนูโดยฝีมือของเชฟ ได้สัมผัสถึงอรรถรสแห่งความอร่อย จานนี้เป็นเนื้อวากิวส่วนขาพับ ทานคู่กับซอสไวน์แดง ให้รสสัมผัสฉ่ำเนื้อหวานหนึบหนับ เมนูไข่ตุ๋นซุปเนื้อวากิว กลมกล่อมหอมละมุน ตามด้วยซูชิเนื้อ เสิร์ฟให้เป็นชามท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาแซลมอนและอูนิไข่หอยเม่น คลุกเคล้าให้เข้ากันอร่อยมาก เนื้อสับผสมหอมหัวใหญ่ทอด กรอบนอกนุ่มใน ทานคู่กับเกลือทรัฟเฟิล จุยซี่อร่อยสุดๆ จากนั้นจะเป็นจานพิเศษจานหลักที่ลูกค้าแต่ละคนเลือกเอาไว้ วากิวฮารามิ เนื้อแดงราคา สองพันสี่ร้อย บาท วากิวฮิเลเนื้อแดงราคา สองพันแปดร้อย บาท เสิร์ฟพร้อมไข่ดิบออร์แกนิกจิ้มกินอร่อยฟินสุดๆ เมนูท็อปสุดวากิวซาลอย ราคา สามพันสองร้อย บาท อร่อยคนละแบบต้องไปลอง เมนูก่อนส่งท้ายลูกค้าเลือกได้ระหว่างข้าวแกงกะหรี่เนื้อปูหรือข้าวแช่ญี่ปุ่น สำหรับเมนูแกงกะหรี่ของร้านนี้มีความโดดเด่นและมีชื่อเสียง เปิดให้บริการเป็นอาหารกลางวันสามารถมาใช้บริการกันได้ ปิดท้ายด้วยไอศครีมผลไม้โฮมเมดช่วยล้างปากและเพิ่มความสดชื่น นิคุยามะ แบงค็อก มีชื่อเสียงและเปิดมายาวนาน มีลูกค้าชื่อดังจากทั่วโลกเข้ามาใช้บริการ พร้อมฝากลายเซ็นและเขียนบอกความรู้สึกทิ้งไว้บนกำแพง โอมากาเสะเนื้อต้องที่นี่